เปิดคำตอบต่าย ชุติมาเฉลยแล้วเจ้าของแขนปริศนาแท้จริงคือคนนี้ เฉลยเจ้าของแขนแท้จริงคือคนนี้ หลังคุณแม่ลูกหนึ่งต่าย ชุติมาทำชาวเน็ตฮือฮาด้วยการโพสต์ภาพเช็คอินปาร์ตี้ริมทะเลสวยๆ แต่มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์ร้องเอ๊ะเอ๊ะเพราะในภาพติดแขนปริศนา ซึ่งชาวเน็ตคอมเมนต์โยงไปที่หนุ่มคนดังรายหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องนี้ต่าย ชุติมาได้ออกมาว่าหนุ่มปริศนาในอินสตาแกรมคือรุ่นน้องที่สนิทกันเท่านั้นไม่ใช่คนคุยด้วยและไม่ใช่ตัวหลอกอะไร ตอนนี้อยากโฟกัสแค่เรื่องลูกกับงาน ยืนยันว่าตอนนี้โสดสนิทไม่มีคนพิเศษ ไม่มีคนคุย ส่วนหลายคนก็โยงไปถึงนักแสดงหนุ่มคนดัง เบนซ์ อัฐนินนั้น คุณแม่ลูกหนึ่งบอกชัดว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คนที่เข้ามาจีบ และคนในรูปก็ไม่ใช่เบนซ์ซึ่งก็มีการได้ไปคุยกับอีกฝ่ายแล้วเรื่องโดนโยงรูป แต่ก็ไม่ได้มีอะไร ยอมรับว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนก็มีประเด็นและความรู้สึกกลัวไปหมด เพราะแค่ไปกับเพื่อนหรือไปกับพี่ชายก็โดนโยงว่าเป็นแฟนใหม่ แต่พยายามไม่สนใจกับข่าวซุบซิบแบบนี้ พยายามคุยกับลูกตลอดเวลามีข่าวออกมาเพื่อทำความเข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ถามว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราลงรูปนั้น ไม่ใช่รูปคู่ วงเล็บไม่ติดแขน มันแขนใครดูดีๆค่ะใช่ไหม อย่าชง เพราะว่าเลื่อนไปรูปที่สองก็เห็นแล้วว่าเป็นรูปใคร ใช่คนพิเศษไหม ไม่ใช่เป็นรุ่นน้อง ถามว่าเป็นคนละคนกับคนพิเศษใช่ไหม ไม่มีคนพิเศษ เขารู้ไหมว่าจะโพสต์ลงอินสตาแกรมต้องตั้งรับไว้หน่อยไหม ต่ายตอบว่าไม่นะ ก็ปกติเหมือนเราไปกับเพื่อนก็ลง ตัวจริงของเราเข้าใจไหม ตัวจริงก็ไม่มีค่ะโสดค่ะ เบ้นล่ะ ก็ต้องไปถามเขาค่ะ จีบไหม เขาไม่ได้จีบแล้วก็ไม่ใช่คนนั้น เพราะเบ้นเกิด หนึ่งเก้าเก้าแปด แต่คนนั้นเกิด หนึ่งเก้าเก้าเก้า คนที่เคยเล่าให้ฟังที่เคยเป็นประเด็นไม่มีเวลาหยุด หยุดคุยกันนานแล้ว ต่ายตอบว่าโสดค่ะ ยังไม่เลื่อนชั้นจากคนคุยเป็นคนพิเศษเลย ถามว่ายังไม่อยากพูดอะไรเยอะใช่ไหม ต่ายตอบว่าไม่ไม่ไม่มีคนคุยเราคุยกับเพื่อน เพื่อนที่ติดแขนในรูปก็คุยทุกวัน เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เบนซ์ด้วย วงเล็บเปิดรูปโชว์ คนในใจมีไหม ไม่มี อยากมีไหมล่ะ อยากมีวงเล็บยิ้ม